คุณเคยได้ยินเรื่องชายวัย 73 ปีที่เข้านอนตามปกติแต่ไม่เคยตื่นขึ้นมาอีกเลยหรือไม่ครอบครัวของเขาตกใจมาก เพราะเมื่อวันก่อนเขายังดูแข็งแรงดี ไม่มีอาการเจ็บป่วย หรือสัญญาณเตือนใดๆ แต่เพียงชั่วข้ามคืนทุกอย่างก็เปลี่ยนไป จะเป็นอย่างไรหากนิสัยก่อนนอนที่ดูเหมือนเล็กน้อย อาจทำให้ชีวิตคุณตกอยู่ในความเสี่ยง ความจริงคือหลังอายุ 70 ปีความผิดพลาดเล็กๆ ในตอนกลางคืนอาจนำไปสู่ผลร้ายแรง หัวใจวายโรคหลอดเลือดสมองหรือแม้แต่การเสียชีวิตกระทันหันสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคนส่วนใหญ่ ไม่รู้ตัวเลยว่าพวกเขาทำอะไรผิด ในวิดีโอนี้เราจะเผย4นิสัยก่อนนอนที่อันตราย ซึ่งผู้สูงวัยต้องหลีกเลี่ยง และข้อสุดท้ายนั้นเป็นสิ่งที่พบได้บ่อย จนคุณอาจทำโดยไม่รู้ตัวอย่าพลาด เพราะการรู้ความจริงง่ายๆเหล่านี้อาจช่วยชีวิตคุณได้ หากคุณยังไม่ได้สมัครรับข้อมูลกรุณาสมัคร และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ ฮ่าฮ่า 1. การกินอาหารมื้อหนักใกล้เวลาเข้านอน หลายปีที่ผ่านมาคุณอาจเคยสนุกกับการกินมื้อเย็นมื้อใหญ่ หรือหยิบของว่างยามดึกมารับประทานโดยไม่ต้องกังวลใจอะไร เพราะในวัยหนุ่มสาวร่างกายของคุณแข็งแรง และสามารถจัดการกับอาหารหนักๆได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นข้าวหวาขาหมูขนมจีบซาลาเปาเปาหรือแม้แต่ไอศกรีมถ้วยใหญ่ก่อนเข้านอนมันไม่เคยเป็นปัญหาเลยแต่เมื่อคุณก้าวเข้าสู่วัย 70 ปีหรือมากกว่านั้นร่างกายของคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดระบบย่อยอาหารทำงานช้าลงการเผาผลาญพลังงานลดลง และความสามารถในการจัดการกับอาหารบางประเภทก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเวลาที่ คุณเลือกกินอาหารรวมถึงประเภทของอาหารที่รับประทานในช่วงเย็นหรือกลางคืน อาจส่งผลกระทบอย่างมาก ต่อคุณภาพการนอนหลับสุขภาพหัวใจ และความเป็นอยู่โดยรวมของคุณนอกจากนี้ยังอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงในยามค่ำคืน ซึ่งบางครั้งอาจถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ ลองนึกภาพตามนี้ ตอน 3 ทุ่มครึ่งคุณรู้สึกท้องร้องหิว หลังจากดูรายการโทรทัศน์ที่ชื่นชอบจบลงคุณเดินไปที่ครัวแล้ว ตัดสินใจจัดมื้อหนักสักหน่อยบางทีอาจเป็นข้าวมันไก่จานใหญ่ที่เหลือจากมื้อเย็นราดน้ำจิ้มรสเด็ด หรืออาจเป็นแกงเขียวหวานรสเข้มข้นที่คุณอุ่นใหม่ พร้อมข้าวเหนียวอุ่นระอ่อนๆและปิดท้ายด้วยผลไม้หวานฉ่ำอย่างทุเรียน หรือมะม่วงสุกคุณกินอย่างอร่อยอร่อย จนอิ่มแปร่รู้สึกพอใจแล้วก็ล้มตัวลงนอนทันทีเพื่อพักผ่อน แต่สิ่งที่คุณอาจไม่รู้คือขณะที่คุณหลับสนิท ระบบย่อยอาหารของคุณกลับต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง เพื่อย่อยอาหารมื้อหนักที่เพิ่งกินเข้าไปและนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ เมื่อคุณนอนลงทันทีหลังรับประทานอาหารกระเพาะอาหารของคุณยังคงผลิตกรดในปริมาณมาก เพื่อย่อยอาหาร โดยเฉพาะถ้าอาหารนั้นมีไขมันสูงรสจัด หรือมีปริมาณมากแรงโน้มถ่วงที่ปกติช่วยกักกรดไว้ ในกระเพาะอาหารเมื่อคุณยืน หรือนั่งจะไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่เมื่อคุณนอนราบ ผลที่ตามมาคือกรดในกระเพาะอาจไหลย้อนขึ้นไปยังหลอดอาหาร ทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอกหรือที่เรียกว่ากรดไหลย้อน คุณอาจตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยอาการไอเรื้อรังรู้สึกแสบคอหรือเหมือนมีอะไรติดอยู่ในลำคอบางครั้งอาจรู้สึกเจ็บหน้าอกจะน่ากลัว ซึ่งอาจทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นอาการของโรคหัวใจหากอาการกรดไหลย้อนเกิดขึ้นบ่อยๆ หรือไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องอาจพัฒนาไปสู่ภาวะที่เรียกว่าโรคกรดไหลย้อนเรื้อรังหรือเกิด ซึ่งอาจส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพในระยะยาว โรคเกิดไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย โดยเฉพาะในผู้สูงวัยการระคายเคืองของหลอดอาหารที่เกิดจากกรดไหลย้อน เป็นประจำอาจทำให้เกิดแผลในหลอดอาหารหรือในกรณีที่รุนแรงอาจนำไปสู่ภาวะหลอดอาหารตีบ ซึ่งทำให้การกลืนอาหารหรือน้ำลายลำบากขึ้น นอกจากนี้การไหลย้อนของกรดอาจทำให้กล้ามเนื้อบริเวณลำคอและหลอดอาหารส่วนบนอ่อนแอลงส่งผลให้เกิดปัญหา การกลืนที่รุนแรงยิ่งขึ้น หรือในบางกรณีอาจทำให้เกิดการสำลักอาหารหรือน้ำย่อยเข้าไปในปอด ซึ่งเป็นสาเหตุของปอดบวม จากการสำลัก โรคนี้เป็นการติดเชื้อในปอดที่อาจร้ายแรงถึงชีวิต ในผู้สูงอายุ เพราะระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลงตามวัยอาจไม่สามารถต่อสู้กับการติดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด การรับประทานมื้อหนักหรือของว่างที่มีน้ำตาลสูงในช่วงดึก อาจส่งผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือดของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวาน หรือมีภาวะก่อนเบาหวานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงเช่นข้าวเหนียวแป้งหรือของหวานอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงกลางคืน ซึ่งร่างกายของคุณอาจไม่สามารถควบคุมได้ดีขณะที่คุณนอนหลับนี้อาจนำไปสู่ภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานาน ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานเช่นโรคไต ปลายประสาทอักเสบ หรือปัญหาการมอง เห็นนอกจากนี้การกินอาหารดึกเป็นประจำยังอาจรบกวนการทำงานของอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะดื้ออินซูลินได้ง่ายขึ้น งานวิจัยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพบว่าผู้สูงวัยที่รับประทานอาหารมื้อหนัก ในช่วงดึกอย่างต่อเนื่องมีความเสี่ยงสูงขึ้น ต่อการเกิดโรคเมตาบอลิก ซึ่งเป็นกลุ่มอาการที่รวมถึงความดันโลหิตสูงระดับน้ำตาลในเลือดสูงไขมันในเลือดผิดปกติ และน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์ โดยเฉพาะไขมันหน้าท้องที่สะสมมากขึ้น โรคเมตาบอลิก เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่นำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือดเช่นหลอดเลือดตีบหัวใจวายหรือโรคหลอดเลือดสมองนอกจากนี้การกินดึก ยังอาจรบกวนนาฬิกาชีวภาพของร่างกาย ซึ่งควบคุมการนอนหลับและการเผาผลาญพลังงานทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าในตอนกลางวันนอนไม่หลับในตอนกลางคืน และมีปัญหาในการควบคุมน้ำหนัก เพื่อลดความเสี่ยงเหล่านี้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินในช่วงเย็นและกลางคืน จึงเป็นสิ่งสำคัญตัวอย่างเช่น คุณอาจเลือกกินมื้อเย็นที่เบากว่าเช่นผักต้มน้ำพริกปลาย่างหรือซุปใสที่มีไขมันต่ำ และพยายามกินให้เสร็จอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงก่อนเข้านอน เพื่อให้ร่างกายมีเวลาในการย่อยอาหารหากรู้สึกหิวในช่วงดึกให้เลือกของว่างที่ดีต่อสุขภาพเช่นโยเกิร์ตไขมันต่ำ ผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำอย่างแอปเปิลหรือเบอร์รี่ หรือถั่วเปลือกแข็งในปริมาณเล็กน้อย แทนที่จะเลือกอาหารหนักหรือของทอดนอกจากนี้การนอนในท่าที่ศีรษะสูงขึ้น ล็อกน้อยเช่นใช้หมอนหนุนศีรษะให้สูงขึ้นอาจช่วยลดโอกาสที่กรดในกระเพาะจะไหลย้อนขึ้นมาได้ ในท้ายที่สุดการดูแลสุขภาพในวัยสูงอายุไม่ใช่แค่เรื่องของการกิน เพื่อความอร่อย หรือความสะดวกเท่านั้นแต่เป็นการเลือกวิถีชีวิตที่ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีและมีความสุข ในระยะยาวการตระหนักถึงผลกระทบของการกินมื้อดึก และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่วันนี้จะช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น รู้สึกสดชื่นในตอนเช้า และลดความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต แล้วคุณจะทำอะไรได้บ้าง กินมื้อเย็นให้เสร็จอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงก่อนนอน เพื่อให้ร่างกายมีเวลาย่อย หากอยากกินของว่างเลือกอะไรเบาๆ เช่นกล้วยสักลูกอัลมอนด์กำมือหรือชาสมุนไพรอุ่น ฮ่าฮ่าหลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดมันหรือหวานตอนดึก เพราะอาจรบกวนระดับน้ำตาลและการย่อย การปรับเปลี่ยนง่ายๆนี้จะช่วยลดความเสี่ยงต่อสุขภาพตอนกลางคืน ทำให้นอนหลับดีขึ้น และตื่นมาสดชื่นทุกเช้า 2. การนอนในห้องที่ร้อนเกินไป ผู้สูงวัยหลายคนเชื่อว่าห้องนอนที่อบอุ่น และแสนสบายคือกุญแจสู่การนอนหลับที่ดีการซุกตัวใต้ผ้าห่มหนาๆในห้องอุ่นๆนั้นรู้สึกผ่อนคลายแต่หากความอบอุ่นนั้นกำลังทำร้ายสุขภาพคุณหลังอายุ 70 ปีความสามารถในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายลดลงคุณระบายความร้อนได้ไม่ดีเท่าเดิมและความเสี่ยงต่อการร้อนเกินไปจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะตอนนอนห้องที่ร้อนเกินไปอาจทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้นเพื่อลดอุณหภูมิร่างกายเพิ่มความกังวลเรื่องโรคหัวใจขาดน้ำและนอนหลับไม่มีคุณภาพ ลองนึกภาพเที่ยงคืนคุณตื่นขึ้นรู้สึกร้อนเหงื่อออกและกระสับกระส่ายหัวใจเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อยและไม่ว่าคุณจะพลิกตัวอย่างไรไกลการหาตำแหน่งที่สบายไม่ได้นี่ไม่ใช่แค่ความรำคาญเล็กน้อยร่างกายของคุณกำลังพยายามจัดการกับความร้อนส่วนเกินงานวิจัยระบุว่าการนอนในที่ร้อนเพิ่มโอกาสขาดน้ำซึ่งในผู้สูงวัยอาจอันตรายมากการขาดน้ำทำให้เลือดข้นขึ้นเพิ่มความเสี่ยงต่อลิ่มเลือดสาเหตุหลักของหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมอง ลองดูเรื่องของนายสมชายวัย 74 ปีเขาชอบอ่านหนังสือบนเตียงและตั้งอุณหภูมิห้องไว้ที่ 24 องศาเซลเซียสทุกคืนเขาห่มผ้าห่มหนาและหลับไปอย่างสบายแต่ตีสามเขามักตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อชุ่มตัวรู้สึกงัวเงียและหงุดหงิดในตอนเช้าสมชายไม่รู้ว่าห้องที่ร้อนเกินไปทำให้เขานอนหลับไม่เต็มอิ่มการพักผ่อนที่ไม่มีคุณภาพนี้ทำให้เขาอ่อนเพลียและเสี่ยงต่อภาวะหัวใจทำงานหนักเกิน แล้วอุณหภูมิห้องนอนที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงวัยคือเท่าไหร่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้รักษาห้องไว้ที่ 15-19 ซีเย็นพอที่จะส่งเสริมการนอนหลับที่ดีโดยไม่ทำให้รู้สึกหนาว วิธีง่ายๆเพื่อให้ห้องเย็นสบาย ใช้ผ้าห่มผ้าฝ้ายที่ระบายอากาศได้ดีแทนผ้าห่มหนาหรือผ้าใยสังเคราะห์ เปิดหน้าต่างหรือใช้พัดลมเพื่อให้อากาศถ่ายเท สวมชุดนอนที่เบาและระบายความชื้นเพื่อควบคุมอุณหภูมิร่างกาย การรักษาห้องให้เย็นจะช่วยให้คุณนอนหลับดีขึ้นปกป้องสุขภาพหัวใจและตื่นมาสดชื่นมีพลังทุกวัน 3. การดื่มน้ำมากเกินไปก่อนนอน การดื่มน้ำให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพแต่การดื่มน้ำมากเกินไปก่อนนอน อาจก่อให้เกิดความเสี่ยงที่คาดไม่ถึง โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น หากคุณตื่นมาปัสสาวะหลายครั้งตอนกลางคืนนิสัยการดื่มน้ำตอนเย็นอาจเป็นสาเหตุแม้การเข้าห้องน้ำตอนดึกเป็นครั้งคราวดูไม่เป็นไรแต่ผลกระทบต่อผู้สูงวัยอาจร้ายแรงกว่าที่คิด เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายเปลี่ยนไปกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะอ่อนแอลงทำให้กักเก็บปัสสาวะได้น้อยลงขณะเดียวกันไตยังคงกรองของเหลวขณะนอนหลับนั่นหมายความว่าแม้ดื่มน้ำเพียงเล็กน้อยในตอนเย็นก็อาจทำให้เกิดภาวะปัสสาวะบ่อยตอนกลางคลานหรือแต่ภัยร้ายที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกจากการนอนหลับไม่ต่อเนื่องลองนึกภาพตีสองคุณตื่นขึ้นเพราะต้องเข้าห้องน้ำคุณลุกจากเตียงอย่างรวดเร็วแต่กลับรู้สึกวิงเวียนหรือหน้ามืดนี่คือภาวะความดันโลหิตต่ำเมื่อเปลี่ยนท่าซึ่งพบได้บ่อยในผู้สูงวัยและเพิ่มความเสี่ยงต่อการล้ม หนึ่งในสาเหตุหลักของการบาดเจ็บรุนแรงการเดินไปห้องน้ำที่ดูเหมือนง่ายอาจนำไปสู่การล้มกระดูกหักบาดเจ็บที่ศีรษะหรือต้องนอนโรงพยาบาลนาน และยังมีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่อีกการนอนหลับที่ถูกรบกวนส่งผลต่อสุขภาพสมองการตื่นทุกครั้งในตอนกลางคืนรบกวนการนอนหลับลึกที่ร่างกายต้องการงานวิจัยระบุว่าการนอนหลับไม่มีคุณภาพสัมพันธ์กับความเสี่ยงสูงต่อภาวะสมองเสื่อมและการถดถอยของความรู้ความเข้าใจในผู้สูงวัย แล้วคุณจะทำอย่างไรให้ร่างกายไม่ขาดน้ำโดยไม่เพิ่มความเสี่ยง ดื่มน้ำให้มากในช่วงเช้าและบ่ายและค่อยๆลดปริมาณลงในช่วงเย็น จิบน้ำทีละน้อยในตอนเย็นแทนการดื่มน้ำแก้วใหญ่ หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ก่อนนอนเพราะทั้งสองอย่างเป็นยาขับปัสสาวะที่ทำให้ปัสสาวะบ่อย การปรับนิสัยการดื่มน้ำจะช่วยให้คุณนอนหลับดีขึ้นลดการรบกวนตอนกลางคืนและลดความเสี่ยงต่อการล้ม ช่วยให้คุณปลอดภัยและสุขภาพดีขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น หากคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ 1 ด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่กับฉัน 4. การนอนในท่าที่ไม่เหมาะสม คุณเคยคิดจริงๆหรือไม่ว่าท่านอนของคุณอาจส่งผลต่อสุขภาพหลายคนคิดว่าตราบใดที่นอนสบายท่านอนก็ไม่สำคัญแต่หลังอายุ 70 ปีความคิดนี้อาจอันตรายถึงขั้นเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ท่านอนที่ผิดอาจทำร้ายร่างกายอย่างเงียบๆทำให้หายใจลำบากเพิ่มภาระให้หัวใจและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมอง ลองคิดดูร่างกายของคุณใช้เวลเกือบ1 ใน 3 ของชีวิตบนเตียงนั่นคือช่วงเวลาสำคัญที่ท่านอนอาจช่วยหรือทำร้ายสุขภาพของคุณน่าเสียดายที่ผู้สูงวัยหลายคนนอนในท่าที่ก่อให้เกิดโทษมากกว่าประโยชน์ อันตรายจากการนอนหงาย ผู้สูงวัยจำนวนมากชอบนอนหงายเพราะคิดว่าเป็นท่าที่สบายที่สุดแต่คุณรู้หรือไม่ว่านี่อาจเป็นตัวเลือกที่เสี่ยงที่สุดสำหรับร่างกายที่อายุมากขึ้นเมื่อนอนหงายแรงโน้มถ่วงทำให้ลิ้นและเนื้อเยื่ออ่อนในลำคอหย่อนลงปิดกั้นทางเดินหายใจบางส่วนผลคืออาการกรนรู้สึกเหมือนสำลักและในหลายกรณีนำไปสู่ภาวะหยุดหายใจขณะหลับภาวะอันตรายที่การหายใจหยุดและเริ่มใหม่ซ้ำๆตลอดคืน การละเลยปัญหานี้อาจนำไปสู่หายนะภาวะหยุดหายใจขณะหลับไม่ใช่แค่การกรนมันคือภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตมันทำให้สมองและหัวใจขาดออกซิเจนนำไปสู่ความดันโลหิตสูงเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและแม้แต่หัวใจหยุดเต้นกระทันหัน ลองดูเรื่องของนายวิชัยวัย 76 ปีเขานอนหงายมาตลอดชีวิต ภรรยาของเขาสังเกตว่าบางครั้งเขาจะหยุดหายใจขณะหลับแล้วจู่ๆก็หายใจเฮือกเหมือนตื่นตระหนกสำหรับวิชัยมันเหมือนเป็นสัญญาณของวัยชราเขาไม่สนใจแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขารู้สึกเหนื่อยล้าในตอนกลางวันอ่อนเพลียสมาธิสั้นและหงุดหงิดง่ายจนกระทั่งแพทย์วินิจฉัยว่า เขามีภาวะหยุดหายใจขณะหลับรุนแรงเขาจึงรู้ว่าท่านอนของเขาค่อยๆทำลายสุขภาพการเปลี่ยนแปลงง่ายๆอาจช่วยเขาได้ตั้งนานแล้ว ท่านอนที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงวัย หากการนอนหงายเป็นอันตรายแล้ว ท่าไหนดีที่สุดผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนแนะนำว่าการนอนตะแคงซ้ายเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพที่สุด ทำไม เพราะท่านี้ทำงานร่วมกับร่างกายไม่ใช่ต่อต้านมันการนอนตะแคงซ้าย ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นทำให้หัวใจสูบฉีดได้มีประสิทธิภาพ ลดกรดไหลย้อนและอาการแสบร้อนช่วยให้ย่อยอาหารดีขึ้น เปิดทางเดินหายใจป้องกันการหยุดหายใจ ลดความเสี่ยงต่อภาวะหยุดหายใจขณะหลับปกป้องหัวใจจากความเครียด หากคุณคิดว่าฉันควบคุมท่านอนไม่ได้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวหลายคนพลิกมานอนหงายตอนกลางคืนโดยไม่รู้ตัวแต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆช่วยได้ ใช้หมอนข้างเพื่อป้องกันการพลิกมานอนหงายหมอนยาวที่รองรับจะช่วยให้คุณอยู่ในท่าตะแคงได้สบาย ยกศีรษะขึ้นเล็กน้อยด้วยหมอนที่รองรับดีเพื่อให้ทางเดินหายใจโล่งและลดการกรน ค่อยๆปรับเปลี่ยนเริ่มจากการนอนตะแคงซ้ายเมื่อเข้านอนเมื่อเวลาผ่านไปร่างกายจะปรับตัวการเปลี่ยนแปลงง่ายๆที่ช่วยชีวิต มันน่าทึ่งที่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆอย่างท่านอนสามารถส่งผลต่อสุขภาพได้อย่างมากผู้สูงวัยหลายคนไม่รู้ตัวว่ากำลังทำให้ตัวเองเสี่ยงทุกคืนเพียงแค่คิดว่ากำลังพักผ่อนแต่ด้วยการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยคุณจะหายใจได้ง่ายขึ้นปกป้องหัวใจและอาจยืดอายุขัยได้ คืนนี้เมื่อคุณเข้านอนลองใช้เวลาสักครู่เพื่อใส่ใจกับท่านอนของคุณตัวคุณในอนาคตจะขอบคุณสำหรับสิ่งนี้ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าท่านอนส่งผลต่อสุขภาพอย่างไร ส่วนไหนที่ทำให้คุณประหลาดใจที่สุดคุณเคยรู้หรือไม่ว่าท่านอนของคุณอาจทำร้ายร่างกายโดยไม่รู้ตัวข่าวดีคือการปรับเปลี่ยนเล็กๆเช่นนอนตะแคงซ้ายหรือใช้หมอนรองสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากต่อการหายใจสุขภาพหัวใจและความเป็นอยู่ที่ดี เราอยากได้ยินจากคุณอะไรคือสิ่งหนึ่งที่คุณเรียนรู้วันนี้และจะเริ่มปฏิบัติในชีวิตแชร์ความคิดของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเราให้ความสำคัญและอ่านทุกข้อความ หากคุณพบว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ด้านล่างและอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครรับข้อมูลช่องของเราการสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสามารถแบ่งปันคำแนะนำที่มีค่าเพื่อให้คุณมีชีวิตที่สุขภาพดีและมีความสุขมากขึ้น นอนหลับฝันดีดูแลสุขภาพและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า หมายเหตุการแปลนี้รักษาจำนวนตัวอักษรให้ใกล้เคียงต้นฉบับมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้พร้อมปรับบริบทให้เหมาะกับวัฒนธรรมไทยโดยเปลี่ยนชื่อตัวละครเป็นชื่อไทยเป็นสมชายเป็นวิชัยและปรับตัวอย่างอาหารให้สอดคล้องกับอาหารไทยเช่นข้าวมันไก่และแกงเขียวหวานหน่วยวัดอุณหภูมิยังคงใช้เซลเซียสตามที่ใช้ในประเทศไทย